สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทัวร์ออฟฟิศของก้อปันกันหรือ KPG นะครับ เราให้บริการเรียนต่อต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา แคนาดา นิวซีแลนด์หรือเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์ก็ติดต่อเรามาได้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพามาทัวร์ออฟฟิศของพวกเรานะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันด้านในดีกว่าว่าออฟฟิศเราเป็นยังไงครับ โอเคครับนี่ก็เป็นข้างในออฟฟิศนะครับ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือทีมงานของพวกเรานะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทีมเรามีกันอยู่ทั้งหมด 8 คนนะครับ ซึ่งเราก็จะเจอกันที่ออฟฟิศตรงนี้นะครับ ในย่านหนองแขมเนี่ยสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะครับ แต่เราก็จะ work remote กันนะครับ อีกสัปดาห์ละ 4 วันนะครับ ทีนี้ในช่วง 4 วันต่อสัปดาห์ที่เราไม่ได้เข้าออฟฟิศเนี่ยเราก็work remote กันนะครับ ใครอยู่ที่ไหนสะดวกทำงานที่ไหนก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ซึ่งนักเรียนนะครับที่อยากพูดคุยกับเราเนี่ยก็มีช่องทางหลักคือ Line Official นะครับเริ่มต้นดูข้อมูลในเว็บไซต์หรือโซเชียลมีเดียแล้วสนใจอยากพูดคุยเพิ่มเติมก็คุยใน Line Official ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากนัดพูดคุยเนี่ยก็มี 2 ช่องทางให้นัดครับ ช่องทางแรกนะครับ ก็คือเข้าไปที่ booking.korpungun.com นะครับ ซึ่งสามารถเลือก service แล้วก็วันและเวลาที่สะดวกเพื่อที่จะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราแบบเป็นส่วนตัวได้ผ่านช่องทาง Zoom นะครับ ซึ่งเข้าไปในนี้เนี่ยเราก็ book appointment แล้วนะครับ ก็จะได้รับลิงก์ booking ของ Zoom นะครับ ไปทางอีเมลนะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งเนาะคือใครอยากที่เจอกันตัวเป็นๆนะครับ ก็สามารถนัดได้นะครับ ตามแนวรถไฟฟ้าสถานีต่างๆนะครับก็สามารถแจ้งมาได้นะครับ ว่าอยากที่จะนัดเจอที่ไหนนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยอยากให้ทำความรู้จักกับทีมงานในออฟฟิศด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆในทีมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ พี่ต้นข้าวหรือพี่ข้าวนะคะ เจ้าหน้าที่ KPG ค่ะ พี่ทำงานตำแหน่ง Sales and Service Manager นะคะ ทำงานมาตั้งแต่ปี 2017 ค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษา นักเรียนที่ต้องการไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์นะคะ นักเรียนที่ต้องการไปเรียนภาษาที่แคนาดาแล้วก็นิวซีแลนด์ค่ะ รวมถึงนักเรียนที่สนใจไปเรียนวิทยาลัยเอกชนที่แคนาดาด้วยค่ะ ปกติแล้วนะคะพี่จะพยายามไปเยี่ยมโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์ที่ทางเราเป็นตัวแทนในทุกๆปีนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเมืองเซบูแล้วก็เมืองบาเกียวเลยค่ะเพื่อที่พี่เนี่ยจะได้มีประสบการณ์นำมาแชร์ต่อให้กับนักเรียนนะคะเพราะว่าประสบการณ์ของพี่เนี่ยไม่ใช่แค่ไปดูโรงเรียนระยะสั้นๆเร็วๆไปๆกลับๆนะคะแต่ว่าจะเป็นการไปใช้ชีวิตไปทดลองเรียนเหมือนนักเรียนจริงๆเลยค่ะ เพื่อที่พี่นะคะจะได้เข้าใจความรู้สึกของนักเรียนค่ะว่าระหว่างที่ไปเรียนไปใช้ชีวิตอยู่น่ะเป็นยังไง ดังนั้นประสบการณ์ที่พี่ได้มานะคะ ก็จะนำมาแชร์ต่อกับนักเรียนที่มาติดต่อขอรับข้อมูลกับทาง KPG เท่านั้นนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถหาได้ตามเว็บไซต์นะคะ ข้อมูลนี้จะต้องมาจากตัวพี่เองเท่านั้นค่ะ นักเรียนและผู้ปกครองที่สนใจไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์กับ KPG นะคะ ก็สามารถมั่นใจได้เลยค่ะว่าการไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์กับทางเรานะคะ จะได้ข้อมูลที่เชื่อถือถูกต้องได้นะคะ แล้วก็แม่นยำไม่ขายฝันไม่ชวนเชื่อแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่คิมจากก้อปันกันนะคะ ทำตำแหน่ง Marketer and Service Support ดูแลและให้คำปรึกษากับนักเรียนที่สนใจอยากไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์ค่ะ และดูแลการตลาดของฝั่ง KPG Learn ประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ เคยมีโอกาสส่งนักเรียนไปเรียนภาษาอังกฤษในต่างประเทศค่ะ และที่ผ่านมาล่าสุดเลยก็จะเป็นในส่วนของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เท่านั้นไม่พอค่ะ พี่ครีมยังมีใบอนุญาตผู้นำเที่ยว และที่สำคัญบริษัทก้อปันกันเองก็มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวด้วยแล้วเช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชาเมนะคะ ปัจจุบันทำหน้าที่เป็น Consultant นะคะ หรือว่าคนที่ให้คำปรึกษานะคะสำหรับนักเรียนที่อยากจะไปเรียนต่อที่ประเทศแคนาดาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษานะคะ เรียนวิทยาลัยเอกชน หรือวิทยาลัยรัฐนะคะ ชาเมก็จะเป็นคนที่คอยช่วยดูแลนักเรียนนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลกับนักเรียนนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชาเมก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่สถาบันที่แคนาดาโดยตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนคนไหนนะคะที่มีข้อกังวล ข้อสอบถาม หรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับการสมัครเรียนนะคะ ก็สามารถสอบถามทางเรามาได้เลยนะคะ ชาเมเนี่ยก็จะให้ข้อมูลนะคะที่ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนนะคะ เพราะว่าเป็นข้อมูลที่มาจากสถาบันที่แคนาดาโดยตรงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทิสานะคะ เป็น Marketer and Consultant ที่ KPG Overseas ค่ะทิสามีหน้าที่ให้คำปรึกษากับนักเรียนที่ต้องการไปเรียนต่ออเมริกานะคะ ตั้งแต่step แรกของการเลือกสถาบันนะคะ เลือกหลักสูตร จนถึงการเตรียมตัวก่อนเดินทางค่ะ แล้วหากนักเรียนไปเรียนแล้วนะคะ ต้องการที่จะต่อวีซ่าหรือ transfer ไป University เนี่ยทิสาก็สามารถให้คำปรึกษาเรื่องนั้นได้ด้วยนะคะตัวทิสาเองเนี่ยมีประสบการณ์เป็นนักเรียนของ KPG Overseas มาก่อนด้วยนะคะ ไปเรียนที่ Shoreline Community College นะคะ เป็น Associate Degree Program ค่ะ แล้วก็ transfer ไปต่อที่ University of Washington ค่ะ เป็นป.ตรีหรือ Bachelor Degree นะคะ หลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยทิสาก็มีประสบการณ์ได้ทำงานแล้วก็ฝึกงานที่อเมริกาค่ะ เป็นการขอใบอนุญาตทำงานชั่วคราวหรือ OPT เนาะ อยู่ 1 ปีนะคะ ก่อนที่จะกลับมาเป็น Consultant ที่ KPG ค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่ต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับการเรียนต่ออเมริกานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องไหนเนี่ย แน่ใจได้เลยค่ะว่าจะได้รับคำปรึกษาจากประสบการณ์ตรงของทิสาแน่นอนค่ะ
โอเคครับ นอกจากโซนตรงนี้แล้วนะครับ ที่เรานั่งทำงานกันเนี่ยก็จะมีอีกเล็กน้อยนะครับ ที่เป็นพื้นที่ที่อยากให้ดูตรงนี้ก็จะเป็นสต็อกนะครับ ซึ่งเราก็จะมี โบชัวของใช้ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะของฝากจากทางสถาบัน หรือว่าพวกโบชัวต่างๆนะเราก็มีสต็อกไว้นะครับเผื่อไปออกงานหรือว่านักเรียนอยากนัดคุยอยากได้โบชัวเนี่ยถ้าเรามีของสถาบันนั้นเราก็เอาติดตัวไปให้ได้นะครับ แล้วก็เป็น office supply ต่างๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องทำงานของผมเอง แล้วก็บางที ทีมงานก็เข้ามาใช้ประชุมกันหรือคุยกับนักเรียนนะครับ เราก็ใช้ห้องนี้ได้นะครับ ก็เป็นออฟฟิศทัวร์นะครับที่ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเรามีตัวตนนะครับ แล้วเราก็มีทีมงาน แล้วก็บรรยากาศการทำงาน หรือพื้นที่การทำงานของเราก็เป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจใช้บริการเรียนต่างประเทศแล้วอยากพูดคุยกับเราก็ออนไลน์ก็ได้นะครับ หรืออยากจะนัดเจอก็ได้นะครับตามเส้นทาง BTS หรือบางทีเรามีจัดอีเวนต์นะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เป็น webinar หรือว่าเป็นแฟร์แบบ in person ก็ลงทะเบียนมาพบเจอแล้วก็พูดคุยกันได้ครับ